ครับ สวัสดีครับผมเป็นนักเรียนนะครับTPM นะครับ รุ่นที่21 นะครับ ก็ ในหลักสูตรเนี่ยฮะก็มี ความรู้ทั่วไปของทางด้านสิ่งทอนะครับ เป็นของ textile ของ knitting นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ หลักสูตรเนี่ยก็ให้สำหรับผู้ ทั้งคนที่ประกอบวิชาชีพสิ่งทอแล้วก็ ประชาชนทั่วไปนะครับ เพราะว่าในเพื่อนๆในคลาสหลายๆคนเนี่ยก็มีทั้งจบทางสิ่งทอด้วย แล้วก็ทำธุรกิจใกล้เคียง หรือว่าอาจจะเป็นอีกสายงานหนึ่งซึ่งสนใจในด้านของสิ่งทอ garment หรือว่า กับโรงย้อมนะครับ บรรยากาศในการเรียนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกันเองนะครับ มี สนุกสนานนะครับเป็นตอบถามอาจารย์วิทยากรผู้รู้นะครับ ในแต่ละ week แต่ละ week ก็คือมีการจัดลำดับการเรียน ค่อนข้างจะดีนะครับ วิทยากรก็มาจาก วิชาชีพอาจารย์ที่สอนในภาควิชานะครับของ textile แล้วก็ เป็นวิทยากรพิเศษ ซึ่งคลุกคลีอยู่ในวงการมานานนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับโรงงานนะครับ โรงงานทอผ้าเป็นผ้า knit ซึ่งก็ได้ประโยชน์จากทั้งเรื่องของผ้า knit ด้วย และเรื่องของการ ควบคุมนะครับ ควบคุมการผลิตของเรื่องของโรงย้อม เรื่องของ garment นะครับ เพราะในตัวก็มีของ garment อยู่ด้วยนิดหน่อย นะครับ มีปัญหาบางอย่าง ซึ่งก็มาถาม ในคลาสนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ถามในคลาสเนี่ยก็ได้คำตอบไป ซึ่งเรานอกจากที่เราสงสัยก็ยังมีหลาย ๆ อย่าง ซึ่งน่าสนใจนะครับ กับ คนที่สนใจนะครับ หรือว่า รุ่นต่อไปที่เข้ามาเรียน ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีสำหรับเป็น short term หรือว่าเป็น short class สั้น ๆ นะครับ ที่จะให้ความรู้คุณในวงกว้าง แล้วก็สามารถเจาะลึกในบางอย่างที่คุณสนใจจริง ๆ ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ที่มาเรียนหลักสูตรนี้นะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยได้เริ่มเข้ามาในธุรกิจนี้ และมีความรู้สึกว่าอยากจะมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำงานในธุรกิจนี้นะครับ แล้วเผอิญว่าทางอีเมลเนี่ยได้ส่งคอร์สนี้มาให้ เราได้ผมเห็นตรงเนี้ยจากทางอีเมลก็เลยเข้ามานะฮะแล้วก็ นะครับได้ความรู้หลาย ๆ อย่าง เป็นลักษณะ ไม่ได้อย่างเดียวนะครับเป็นลักษณะไม่ใช่ field อะไรเล็ก ๆ แต่หมายความว่าทั่วไปเรารู้หมดเลยนะครับ ก็ได้ความรู้ตรงนี้ไปในการพัฒนาตัวเองให้ทำงานในธุรกิจนี้ได้นะครับ ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็คงจะรู้สึกแบบเดียวกันว่าได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวเพิ่งเป็นไงบ้างเรียนคอร์สนี้แล้ว
ก็สนุกดีนะคะ แล้วก็ได้เพื่อนขึ้นมาเยอะมาก
ได้เพื่อนได้เพื่อนใช่เพื่อน
ค่ะแล้วก็
ด้วย
น้องวันนะคะ น้องวันเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะวันนี้แบบเหมือนกับความรู้ขึ้นมาเยอะเพราะว่าจากที่บ้านเนี่ยเป็นพื้นฐานของสิ่งทออยู่แล้ว ก็จะได้เหมือนกับได้ศัพท์เทคนิคเอาไปใช้ในการพูดคุยกับลูกค้ากับทางโรงงานได้มากขึ้นทางน้องวัดอะค่ะ
น้องวัดนี่ก็เป็นเพื่อนใหม่เหมือนกันเนี่ย
ก็จริงๆ ถ้าสมมติกับใครเพิ่งจบมาก็มาลองเรียนได้มันจะได้แบบภาพมุมกว้างขึ้นตั้งแต่ต้นน้ำแบบตั้งแต่เริ่มผลิตเส้นด้ายเลยถึงแบบ finishing เลยอะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นรุ่นหน้าก็อยากให้มาเรียนกันเยอะๆนะครับมาเรียนตรงนี้ได้ความรู้มากมายนะครับผมและได้เพื่อนด้วยสำคัญบรรยากาศในการเรียนก็ดีมาก อาจารย์ทุกคนก็มีความรู้มากมากมายที่จะให้กับเราอะนะครับ ก็อยากให้ มีต่อไปนานๆนะครับหลักสูตรอย่างนี้นะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs>
ค่ะ